เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหนูตกถังข้าวสารซีซั่นสองตอบถูกไปต่อตอบผิดตกถังลงไป หนูนัทและหนูน้ำตา
สวัสดีค่ะ
ล ป๊อปคอร์นกินไหม
ชอบมาก
รสชาติอะไรที่ชอบฮะ
คาราเมลค่ะจังหวะไหนกูตอบผิดปุ๊บปึ้ง
ยังใจเย็นๆ
เออ ดังนั้นถ้าข้อนี้ผิดโทษอีน้ำตาลเออเรามานั่งเครียดอะไรกับคำถามแบบนี้วะ
คือท็อปของมันไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะ
ข้อใดไม่ใช่ทรัพย์สินทางปัญญาของเพนนีป๊อปคอร์น
ไม่พี่กำลังนึกว่าอันไหนเป็นทรัพย์สินทางปัญญาแล้วความลับกูต้องจดด้วยหรอ
อันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของฉันคือทุกคนห้ามมาทำตามฉันนะอะไรอย่างเงี้ย
แล้วถ้าหนูตกปุ๊บหนูแต่งหน้ามาเป็นชั่วโมงจบแล้ว
จบเลย
ขอตอบว่า
เป็นคำตอบที่ เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการหนูตกถังข้าวสารซีซั่นสองตอบถูกไปต่อตอบผิดตกถังลงไป รายการนี้นะครับเราจะพาเซเลบดาราคนดังเนี่ยมาเล่นเกมปริศนาทายคำนะครับในเรื่องราวของทรัพย์สินทางปัญญาเพื่อสะสมเงินรางวัลที่จะนำไปช่วยพัฒนาและต่อยอดธุรกิจในแต่ละ อี พี นะครับซึ่งเงินรางวัลมีมูลค่าสูงถึง สามหมื่น บาท และวันนี้จะบอกว่าสองหนูที่มาร่วมสนุกกับเรานะครับเป็นสองหนูแสนสวยนะฮะไปพบกันเลยกับหนูนัทและหนูน้ำตา
สวัสดีค่ะ
ล
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
แต่วันนี้จะไม่ยอมตกค่ะ
นี่เอาแล้ว
ดิฉันจะปะกับระดับนางงามจักรวาลหน่อยเออ
ไหว เอาแล้วนี่นี่นี่
เรื่องทรัพย์สินทางปัญญาบอกเลยว่า
ว่า
มี
ศูนย์
ก็บอกเลย
ว่า
ผ่านการตอบคำถาม Miss Universe มาแล้ว
เออ
วันนี้ก็ไม่มีผลอะไร
ต้องบอกก่อนนะว่าซีซั่นที่แล้วมีคนตกไปยังไม่ได้ขึ้นมาเลยนะฮะ ดูทรงแล้วเนี่ยไม่รู้ว่าจะรอดหรือจะร่วงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยวันนี้รายการเราไม่ได้โบโบเบเบไม่ได้พูดเองเออเองเกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินทางปัญญา
ค่ะ ถูกต้อง
ค่ะ
เราต้องมีผู้ทรงคุณวุฒิเราก็ขอต้อนรับนะครับคุณพอชพเชษฐ์จารุมนหัวหน้าศูนย์ให้คำปรึกษาด้านทรัพย์สินทางปัญญาหรือ ไอ แพค ครับคุณพอชสวัสดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ครับ
สวัสดีค่
ครับสวัสดีครับ
พี่พอสวัสดีค่ะป๊าป๊า
ะ
ดูเป็นป๊าป๊าไงแบบว่าคุณพ่อแบบมีความรู้ภูมิฐาน
คุณพอชครับวันนี้พร้อมให้ความรู้เกี่ยวกับเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาไหมฮะ
พร้อมครับ พร้อมครับ
ทำไมล่ะฮะ
ถ้าพี่พรพร้อมเชิญบนนี้ได้เลยค่ะหนูไม่พร้อมค่ะเดี๋ยวหนูลงไปนั่งแทน
และหนูน้ำตาลถามก่อนเลยว่าทรวดทรงองค์เอวดีขนาดนี้
ค่ะ
กินขนมไหม
กิน
ป๊อปคอร์นกินไหม
ชอบมาก
โอ้
เอาแล้ว
หนูเคยซื้อแบบเป็นถังใหญ่อะมานั่งกินคนเดียว
กิน
รสชาติอะไรที่ชอบฮะ
คาราเมลค่ะโอ้ยอันนี้จะตกอย่างคือตอบผิดตกเลยไหมจะได้จะได้เก่งตัวถูกจะได้แบบห่อตัวไว้ก่อน คือ
ยัง
ไม่แม่จะได้โฮค้างไว้ก่อนเลย
เออไม่รู้เลยว่าเอ้ยจังหวะไหนผิดปุ๊บปึ้ง
ยังใจเย็นๆกันกูตกได้เลยฮะ
เออ อ๋อยังนะฮะโอเค อย่าพูดนะคะ
เอางี้ดีกว่าเดี๋ยวมี วี ที อาร์ มาให้ดู
ค่ะ
กับผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้นะ
ค่ะ
ค่ะ
ครับและแบรนด์สินค้าที่จะมาเป็นโจทย์ของเราในวันนี้ก็คือ
ใครชอบป๊อปคอร์นเพนนีป๊อปคอร์น สวัสดีค่ะ หญิงค่ะพรพิมลปักเข็มจากแบรนด์เพนนีพรีเมียมป๊อปคอร์นเราส่งความสุขให้กับทุกๆคำค่ะ เราก็มีโอกาสได้ไปเรียน Le Cordon Bleu หลังจากที่เรียนเสร็จก็ชอบที่มาทำฝากคนโน้นคนนี้อะค่ะ แล้ววันหนึ่งพอมาทำป๊อปคอร์นก็เป็นของฝากเหมือนกัน ทั้งหมดมี แปด รสชาตินะคะ คาราเมล low sugar แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ ทั้ง สาม รสชาติเนี้จะมีแมคคาเดเมียและอัลมอนด์ด้วยนะคะ เราไม่ลืมที่จะเน้นความเป็นไทยนะคะ ก็คือมีรสชาติทุเรียนหมอนทองและต้มยำกุ้งนะคะ ทุเรียนหมอนทองมีทุเรียน freeze dry ด้วย แล้วก็ต้มยำกุ้งก็จะมีกุ้งแก้วจากภูเก็ตด้วยนะคะ แล้วก็มีรสไข่เค็มนะคะ ตอนนี้เรามีอีกรสหนึ่งก็คือรสเนยเค็มโปรไบโอติก ซึ่งรสชาติเนี้ยเราได้รับรางวัลเหรียญทองจากประเทศอังกฤษด้านนวัตกรรมด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็จด trademark นะคะ trademark ต้องบอกว่าเริ่มแรกเนี่ยเราจดที่ฮ่องกงกับจีนก่อนนะคะเป็นสองที่ แล้วหลังจากนั้นเราก็จดไม่ว่าจะเป็นที่ญี่ปุ่นเป็นสิงคโปร์หรือเป็นหลาย ๆ ที่จนตอนนี้เรามี trademark มากกว่า สามสิบ ประเทศทั่วโลกค่ะ นอกจากนี้นะคะเราก็จะมีสูตรซึ่งเป็นความลับทางการค้านะคะ เป็นสูตรลับเฉพาะของแบรนด์เราเลยค่ะ ตรงนี้เราเก็บในตู้เซฟไว้เป็นอย่างดีเลยค่ะ เป็นความลับที่ลับสุดยอดเลยค่ะ
และผลิตภัณฑ์ของเราในวันนี้ก็คือเพนนีป๊อปคอร์นนั่นเองนะครับและเราอยู่กับคุณหญิงเจ้าของนะคะคุณหญิงสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
นี่ มาในรายการของของเราในวันนี้เป็นไงบ้างรู้สึกไงบ้าง
ตื่นเต้นมากเลยค่ะ เพราะว่ามีความเชื่อมั่นว่าทั้งคุณนัททั้งคุณ
น้ำตาล
น้ำตาลจะนำแจ็คพอตกลับบ้านให้หญิงได้ค่ะ
โอ้
หนักใจเลยอะ
อันนี้ อันนี้คือกดกดดันป่ะฮะ
พี่หญิงจ๋า เรียกได้ว่าค่อนข้างกดดันมากเลยค่ะ
แต่เราเชื่อมั่นค่ะ
โอเคค่ะ
เอออ่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดาและกติกาของเรานะครับหนูจะมีคนละหนึ่งชีวิตหนูทั้งสองจะผลัดกันตอบคำถามคนละหนึ่งข้อสามารถพูดคุยปรึกษากันได้นะครับหากตอบถูกข้อ
อุ้ยลด
หนึ่งถึงสาม จะสะสมเงินรางวัลข้อละ หนึ่งพัน บาทตอบถูกข้อ สี่ถึงหก สะสมเงินรางวัลข้อละ สองพัน บาทตอบถูกข้อ เจ็ดถึงข้อ เก้า จะสะสมเงินรางวัลข้อละ สามพัน บาทและถ้าหากตอบถูกครบสิบข้อจะได้รับเงินรางวัลไปเลย สามหมื่น บาท แต่ก่อนจะไปเล่นเกมกันต้องบอกกับคุณผู้ชมที่ติดตามรายการของเราอยู่นะครับต้องบอกว่าตอบคำถามไปพร้อมๆกับหนูทั้งสองของเราเลยนะครับเพราะว่าท้ายรายการของเรามีรางวัลมาแจกด้วย เพราะฉะนั้นแล้วมาเริ่มกันเลยดีกว่าฮะกับคำถามที่หนึ่งครับ
ค่ะ
ถามว่า ข้าวโพดหนึ่งฝักคั่วห้านาทีและข้าวโพดสามฝักคั่วกี่นาทีนี่สามนาทีต้องตอบฮะ
เฮ้ย Lady Boy First หรอ คือยังไงนะ คือได้สิทธิ์กระเทยก่อน นี่มีความรู้สึกว่าข้าวโพดมันเป็นคำถามลวง
เออ
ข้าวโพดหนึ่งฝักคั่วห้านาที
อืม
ถ้าเราเป็นแบบว่าคณิตประถม
เออ
เราก็จะต้องเอาข้าวโพดสามฝักไปคูณห้าละ
เออ
แต่หนูรู้สึกว่าเฮ้ยมันอาจจะคั่วพร้อมกันก็ได้
เออ
อันนี้ที่ฉันไม่ได้ตอบนะคะ
อ่ะ
อย่าเพิ่งกด พี่เลยคิดว่าน้ำตาลพี่เลยคิดว่าน่าจะห้านาทีพี่วิเคราะห์แล้วตอบ
อ่า
เอายังไม่อยากตก
เราต้องเป็นคนตอบ
เขาบอกให้แม่
อะไรอ่ะ
เราต้องเป็นคนตอบ
ไม่แล้วถ้าหนูตกปุ๊บหนูแต่งหน้ามาเป็นชั่วโมงจบแล้ว
จบ
จบ
ไม่มีใครเห็น
แล้ว
เลย
อะไรแล้วไปผ่าหน้าเกาหลีมายังไม่ทันได้
จบเลย
on air จบแล้ว
จบเลย
จบเลยเออ
หนูขอตอบว่า
ว่า
หนูจะตอบในชั้นศาลค่ะ เพราะหนูยังไม่มั่นใจหนูจะไม่พูดอะไรทั้งนั้น
ขอร้องตอบเถอะ นี่เพิ่งข้อแรกเองตอบเถอะ
ข้าวโพดหนึ่งฝักคั่วห้านาทีข้าวโพดสามฝักคั่วห้านาทีค่ะ
ตอบว่าห้านาทีเป็นคำตอบที่ ที่ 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 ถูกครับ ตอนนี้สะสมเงินไปแล้ว หนึ่งพัน บาท อ่ะข้อแรกถูกแล้วเรียบร้อยนะครับไปดูข้อต่อไปข้อที่สองน้ำตาลต้องเป็นคนตอบ
ค่ะ เฮ้ยค่ะ
นะฮะน้ำตาลจะเป็นคนตอบข้อนี้ครับและข้อที่สองถามว่า
ตื่นเต้นอะ ว่า
พัสวีมีข้าวโพดสี่กองมาร์คคริสมีข้าวโพดห้ากองคุณพลมีข้าวโพดหกกองถ้าทั้งสามคนขนข้าวโพดมารวมกันจะได้ทั้งหมดกี่กองฮะน้ำตาล
ฉันว่าหนึ่ง
หนึ่งเหมือนกันในความคิดหนูเพราะว่าเขาบอกว่าขนมารวมกันพออ่านในตอนนี้แกะแพทเชื่อมโยง
เออ เออ
มันก็คือสมมุติว่าพัสวีมีสี่กองมาร์คมีห้ากองขุนพลมีหกกองซึ่งเขาอาจจะไม่ได้นับว่าแบบแยกแยกแยกมันยังไงแต่ว่าทุกคนขนมารวมกันรวมกันก็คือรวมกัน
เออ
ก็คือหนึ่งกองใหญ่ๆ
มั่นใจไหม
ไม่มั่นใจ <laughs> ไม่เป็นไรเราต้องตอบแบบมั่นใจค่ะเพราะว่าเราประกวดนางงามมาแล้วเราจะมาโชว์โง่ได้ไง
เออ เราผ่านเวทีใหญ่ระดับโลกมาแล้ว
มึงแล้วถ้ามันตอบผิดคือโชว์โง่เลยนะตอนเนี้ย
ก็นั่นแหละ
น้ำตาลตอบว่า
หนึ่งกองค่ะ
ตอบว่าหนึ่งกอบเป็นคำตอบที่ ที่ ที่ ที่ถูกครับ
แม่อย่าโดนแม่อย่าโดน
ตอนนี้เราสะสมไป สองพันบาท
เย้
ไปต่อเลยนะฮะ
ไปค่ะ
ค่ะ
ข้อสามครับมาเลยฮะคุณนุ้ยเป็นเจ้าของร้านอาหารทั้งร้านมีสี่โต๊ะโต๊ะที่หนึ่งและโต๊ะที่สองเพิ่งสั่งอาหารโต๊ะที่สามจ่ายเงินแล้วแต่โต๊ะที่สี่เบี้ยวคุณนุ้ยจะทำยังไงฮะตอบครับ
โทษนะ ไอ้คำตอบเนี้ยมันไปได้หลายทางมากหนูอ่
ใช
เออ
ยากรู้ว่าถ้าหนูตอบผิดหนูจะไปตบกับอีกคนเฉลย เพราะว่ามันเป็นคำตอบที่ไม่ตายตัว
ถูก
พี่พอดว่าไงคะมีอะไรแนะนำไหมคะ
คุณจะตบคนเฉลยใช่ไหมถ้าผิด
อ๋อคนนี้เหรอคะเป็นคนคิด
ฮะเป็นผู้อยู่เบื้องหลังทุกอย่าง
กำลังจะถามความคิดเห็นเลยคือยากอ่ะเพราะไม่รู้ว่าถ้าออกไปตามโต๊ะสี่
โอ้แม่
โต๊ะหนึ่งโต๊ะสองวีนไหม
ถ้าโตที่สี่เบี้ยวอ่ะเราก็จัดให้มันตรงดิ
เฮ้ย
ฉันจะมุมมองเดียวกับเธอ
เออ
ดังนั้นถ้าข้อนี้ผิดโทษอีน้ำตาล หนูขอตอบว่าแต่โต๊ะที่สี่เบี้ยวคุณนุ้ยจะทำอย่างไรคุณนุ้ยจะจัดโต๊ะให้มันตรงค่ะ
ตอบแล้วนะ ตอบว่าจัดโต๊ะให้ตรงและคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ ที่ ที่ ถูกต้อง ตอนนี้ส่งหนูรับเงินรางวัลสะสมไป สามพัน บาท
อุ้ย
อุ๊ย
สมแล้วที่เป็นนี่ top miss universe จักรวาล
คือ top หกมันไม่ได้ได้มาง่ายๆนะคะ
คิดได้ไงอ่ะ
ไปเรื่อยค่ะเพราะว่าคนไทยแปลว่าอิสระ
ผ่านพ้น หนึ่งพัน บาทไปแล้วนะข้อต่อไปจะสะสมเพิ่มขึ้นเป็น สองพันบาทต่อข้อแล้วน้ำตาลเตรียมตัวให้ดีเพราะข้อนี้คุณต้องตอบฮะนี่คือข้อที่สี่ครับ
โอ้โห ค่ะ ค่ะขอบคุณสำหรับคำถามค่ะ
บนโต๊ะอาหารมีอาหารว่างถ้ากินอาหารว่างแล้วอะไรว่างและอะไรไม่ว่างครับ มีช้อยให้ฮะ
มีช้อยส์ด้วยเห
อุ้ย
เออมีช้อยให้
รอคะ
หนึ่งจานว่างท้องไม่ว่างสองท้องว่างจานไม่ว่างสามจานก็ว่างท้องก็ว่างสี่ท้องก็ไม่ว่างจานก็ไม่ว่างตอบฮะ
พอเขาบอกว่า อะไรว่างอะไรไม่ว่างอาหารว่าง
ไม่ถ้าเป็นพี่นะพี่ว่าจานว่างแต่ท้องไม่ว่างแล้วไง
ท้องก็ไม่ว่าง เขาไม่ได้บอกว่าอาหารนั้นนะมีจริงหรือไม่มีไม่จริง
เรามานั่งเครียดอะไรกับคำถามแบบนี้วะ
ถ้ากินอาหารว่างแล้วอะไรว่างอะไรไม่ว่างแต่ว่าอันนี้เขาบอกว่าถ้ากินอาหารว่างแล้วแสดงว่ากินแล้วก็คือท้องไม่ว่าง
เออ
เออ
แต่จานว่าง ขอตอบว่า จานว่างท้องไม่ว่างเป็นคำตอบสุดท้ายค่ะ
ตอบข้อหนึ่งฮะจานว่างท้องไม่ว่างเพราะฉะนั้นลุ้นกันครับว่าตอบข้อที่หนึ่งเป็นคำตอบที่ ที่ ที่ ถูกครับ รับเงินสะสม ห้าพัน บาท ลุ้นต่อนะครับ
ค่ะ
ไปต่อกันที่คำถามข้อที่ห้าฮะ
ค่ะ
ข้อห้าถามว่า
อุ๊ย
ข้อใดไม่ใช่รสชาติของเพนนีป๊อปคอร์น
ว้าย
อ่า หนึ่งรสไข่เค็มสองรสมัสมั่นสามรสต้มยำกุ้งสี่รสทุเรียนฮะนิสาวันนี้ต้องตอบฮะ
หุย
รสไข่เค็ม คุ้นๆเหมือนใน วี ที อาร์ เหมือนจะมี
คือรู้คำตอบอยู่แล้วล่ะแต่ว่าอยากจะขอวิเคราะห์ให้เนื้อรายการเรามี
ให้มันมีเนื้อก่อน
เออ
มัสมั่นนี่คือน่ากินมากหอมยี่หร่ารสร้อนแรง
แกงแก้วตาไหม
ชายใด
ชายใดได้กลืนแกง
ได้
ว้ายแก่มาก
กูบอกแล้วตรงนี้แก่หมดเห็นปะล่ะ
แก่มาก
ชายใดได้กลืนแกงทำไมคะ
แบรนด์อยากให้ใฝ่ฝันหา
อื ม baby boomer ตรงเนี้ย
อุ้ยตายแล้ว
ขอตอบว่ารสที่ยังไม่มีคือรสมัสมั่นค่ะ
ถ้าถูกได้เงินสะสม เจ็ดพัน บาททันทีนะฮะ ตอบว่ามัสมั่นเป็นคำตอบที่
ที่
ที่ ที่ ถูกครับ
รถ
และแน่นอนทั้งสองท่านสะสมเงินไปได้ เจ็ดพัน บา
เย
ท
้
ไปต่อฮะกับข้อต่อไปน้ำตาลเป็นคนตอบครับ
ค่ะ
คำถามข้อนี้ถามว่า ข้อใดไม่ใช่ทรัพย์สินทางปัญญาของเพนนีป๊อปคอน หนึ่ง เครื่องหมายการค้า สอง ความลับทางการค้า สาม อนุสิทธิบัตร สี่ ถูกทั้งข้อสองและข้อสามฮะ
คือพวกอาหารพวกอะไรอย่างเงี้ยมันต้องจดเรื่องของเครื่องหมายการค้าอยู่แล้วใช่ไหม
เออ
แล้วก็เรื่องของความลับทางการค้าเนี่ยก็อย่างที่พี่เพนนีพูดเมื่อกี้ว่าบวกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวไม่งั้นจะมีคนอื่นทำไปก่อนอะไรอย่างเงี้ยป่ะเอาละแม่
เออ
ไม่พี่กำลังนึกว่าอันไหนเป็นทรัพย์สินทางปัญญา แล้วความลับกูต้องจดด้วยเหรอคือยังไม่ได้บอกใครก็ต้องจดเหรอ
ความลับก็อาจจะเป็นสูตรไง
เออไม่รู้อ่ะเออว่า
เป็นสูตรไงเป็นสูตรแบบว่าเป็นความลับเราก็ไม่สามารถที่จะเปิดเผยได้ของการค้าเราไม่งั้นก็จะมีคนมาก๊อปเราทุกอย่างเพราะฉะนั้นมันต้องมีการมาซื้อของมาซื้อลิขสิทธิ์จากเราปะซื้อสูตรจากเราอะไรอย่างเงี้ย
เออ แล้วทีนี้มันมีข้อล่อซื้อ
อนุสิทธิ์
คือไอ้ถูกข้อสองข้อสามเนี่ยเวลาเป็นเด็กเมื่อก่อนฉันตอบเลยนะ
ใช่
อะไรที่มี
ใช่
อะไรอย่างนี้
ตอบถูกหนึ่งถึงสี่
งองูถูกทุก
ถูกทุกข้อ
ถูกเออ
ข้อ
เอออะไรอย่างนั้นนะฉันตอบแล้วนะ
ถูกทุกข้อ
เออ
หนูคิดว่าอนุสิทธิบัตร
ตอบว่าอนุสิทธิบัตรข้อสามนะครับ
ครับ
ซึ่งคำตอบนี้เป็นคำตอบที่ ที่ ที่ ถูกครับ
เฮ้ย
นี่ต้องบอกว่างงนะทุกคนคือแบบว่าเฮ้ยจะตอบอะไรดีจะตอบอันนั้นดีไหมอันนี้ดีไหมเพราะไม่มีความรู้เรา
ใช
ฮะ
เลยต้อง
่
ให้ผู้ทรงคุณวุฒิมาอธิบายหน่อยฮะ
ผลิตภัณฑ์ที่เราทำออกมาเนี่ยมันมีทรัพย์สินทางปัญญาหลายๆประเภทแปลว่าทรัพย์สินทางปัญญาคือคำใหญ่
ฮะ
แล้วมันก็จะย่อยเป็นประเภทต่างๆมากมายแล้วแต่เราจะเลือกอาวุธไหนมาใช้กับมัน
ค่ะ
เครื่องหมายการค้านี่คือเครื่องหมายทางการค้าชื่อเรียกทางการค้าอันที่สองความลับทางการค้าอันนี้เมื่อกี้ถูกละนี่คือสูตรเพราะฉะนั้นหลายคนสงสัยกลับมาดูที่
ไป
อนุสิทธิบัตรก่อนอนุสิทธิบัตรคือการคุ้มครองกลไกกระบวนการกรรมวิธีอะไรสักอย่าง ในที่นี้มันอาจจะเป็นกลไกการประดิษฐ์กลไกการผลิตอะไรก็แล้วแต่เพราะฉะนั้นในที่นี้ความลับทางการค้าคืออะไรที่เป็นความลับแล้วมี value ทางการค้าเพราะฉะนั้นคำตอบของอันนี้ก็คืออนุสิทธิบัตร
โอ
นะครับ
้ และแน่นอนฮะน้ำตาลตอบถูกรับเงินสะสมไป เก้าพัน บาท นิสามณีจะเป็นคนตอบข้อที่เจ็ดครับ
มา
ว้าย
และข้อนี้ถามว่า
ค่ะ
หากคุณจะทำสินค้าป๊อปคอร์นชื่อแบรนด์ใดจดแล้วจะได้รับความคุ้มครองทางทรัพย์สินทางปัญญาครับ หนึ่ง อร่อยจัง สองเพนนี สามตุ้ยนุ้ยสี่เมืองกาญ
ทีเนี้ย ยากกว่าเดิมตรงที่ว่าแล้วคำไหนที่ห้ามจดอีกหรือคำไหนใช้ได้
เออ
เออเมืองการ
นี่
คือคือชื่อแบรนด์มีตัว I สองตัวกับตัวเดียวไงคือใน
เออ
เออ
choice เราเนี่ยตัวเดียว ถูกไหมแปลว่าฉัน
ถูกถูก
adapt ตัด I ออกไปตัวหนึ่งก็เป็นอีกแบรนด์หนึ่งละ
ไม่เหมือนกันละ ถูก
เออ
ก็สู้กับพี่หญิงเลย
ไม่รู้คำตอบข้อนี้จะถูกไหมนะคะแต่อย่างน้อยหนูจะได้ช่วยแม่ย้ำชื่อแบรนด์อีกรอบหนึ่งเอออย่างน้อยคนดูจำเอ้ยติดหูเพนนีเพนนีมี I สองตัวมี I ตัวเดียวไม่รู้แต่ได้พูดละ
เออ
หนูขอตอบว่าข้อสองค่ะเพนนีแบบ I ตัวเดียว
และนิสาตอบว่าเพนีเป็นคำตอบที่ ที่ ที่ ผิดผิดผิดครับ ครับ ครับ ครับ
มันผิดได้ยังไงคะพี่พร หนูผิดตรงไหน
ถามพี่พอสเลย
ต้องบอกอย่างนี้ครับอันเนี้ยมันอยู่ในเรื่องเครื่องหมายการค้าของเรื่องทรัพย์สินทางปัญญาเพราะฉะนั้นภาษาอังกฤษมันคือ
ฮะ
trademark ชื่อทางการค้า ผมจะบอกหลักมันมีอยู่ประมาณสามข้อเป็นกฎเหล็ก ต้องห้ามซ้ำสื่อ ถ้าเราเข้าใจสามหลักนี้เราจะเข้าใจเลยว่าชื่อไหนตั้งได้ไม่ได้ต้องห้ามซ้ำสื่อคือห้ามเป็นคำที่แบบเขาไม่ให้ชื่อภูมิศาสตร์ทำไม่ได้ ซ้ำกับคนอื่นที่จดแล้วอันที่สามคือสื่อถึงสินค้าหรือบริการ ลองยึดหลักนี้แล้วลองไปหนึ่ง
อ่า
สอง สาม สี่นะ
อืม
อร่อยจังบรรยายสรรพคุณสื่อถึงสินค้า
ไม่
แปลว่าคำ
ไม่ได้
ได้
ที่ บรรยายสรรพคุณจดไม่ได้
อื
อร่อยจังตัดทิ้งเลย
ม
เพนนีเนี่ย พ้องเสียง คือการจดเครื่องหมายการค้าเนี่ยปลายทางคือผู้บริโภคต้องไม่สับสนหลงผิดคำที่สาม ตุ้ยนุ้ยนี่จดได้
เพราะว่า
เพราะมันไม่ได้สื่อเลยตุ้ยนุ้ยก็ไม่เกี่ยวอะไรกับสินค้าป๊อปคอร์นนะครับ
ไม่มีความหมายอะไร
อืม
อันที่สี่เมืองกาญนี่มันคือชื่อเมืองเพราะฉะนั้นติดข้อแรกคือชื่อภูมิศาสตร์ห้าม
เป็นชื่อ
ฮะ
อืม
นะครับคำตอบมันก็เลยต้องเป็นข้อสาม
และตอนนี้พี่หญิงก็คือรอยยิ้มหายไป
รอยยิ้มที่หายไป
รอยยิ้มหายไปเออเพราะข้อนี้ไม่ถูกนะฮะเงินสะสมยังอยู่ที่ เก้าพัน บาทครับ เอาล่ะข้อต่อไปน้ำตาลยังอยู่นะ นิสาให้คำปรึกษาได้
หนูลอยตัวแล้วค่ะ
ขอให้ช่วย
คือ
ช่วยพี่หญิงด้วยนะเออไปต่อให้ได้นะสะสมไปเรื่อยๆนะฮะข้อนี้เป็นข้อที่แปดครับคำถามถามว่าจากภาพมาสคอตตัวเพนกวินของเพนนีป๊อปคอร์นถ้าจะจดทรัพย์สินทางปัญญาต้องจดหัวข้ออะไรครับ ระหว่างข้อที่หนึ่งลิขสิทธิ์ สองอนุสิทธิบัตร สามสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือสี่เครื่องหมายการค้าฮะ
ข้อสี่เนี่ยตัดออกเลยเพราะว่ามันเป็นชื่อใช่ไหมคะเพราะว่า trade trademark เนี่ยก็จะเป็นเหมือนชื่อเรียกของสินค้าเป็นแบรนด์สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ อันนี้น่าสนใจเพราะว่ามันเป็นอะไรใหม่ๆในความรู้หนู
คือพี่ชอบวาดรูป ถ้าวาดรูปอ่ะมันจะเป็นเหมือนต้องไปจดลิขสิทธิ์เขาบอกถ้าวันหนึ่งจากรูปวาดไปเป็น สินค้าขึ้นมา มันจะไม่เรียกว่าจดลิขสิทธิ์พี่ก็เลยกำลังคิดว่าไอตัวเพนกวินนะมันกลายมาเป็นไม่ใช่แค่รูปวาดละก็เลยคิดว่าน่าจะไม่ใช่ลิขสิทธิ์
ในความรู้สึกหนูอะหนูคิดว่าน่าจะเป็นแบบลิขสิทธิ์ไหมพี่พี่นัท feel เหมือนแบบว่า feel feel เหมือนแบบว่าเป็นแบบอันนี้เป็นลิขสิทธิ์ของฉันคือทุกคนห้ามมาทำตามฉันนะอะไรอย่างเงี้ยแบบว่านี่คือคือเขาออกแบบมาเป็นตัวของเพนนีป๊อปคอร์นแล้วไงเออ
อืม
เพราะฉะนั้นน้ำตาลตอบว่า
ลิขสิทธิ์ copyright
ซึ่งลิขสิทธิ์เป็นคำตอบที่ ที่ ถูกครับ ตอนนี้เงินสะสม หนึ่งหมื่นสองพัน บา
เย
ท
้
ตอนนี้ลิขสิทธิ์คือผลงานศิลปะ character การ์ตูนอยู่ในนั้นนะครับแต่ว่ามันจะมีโอกาสที่จะเป็นได้สองอย่างลิขสิทธิ์นี่เป็นแน่นอนละ อีกอย่างหนึ่งคือสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์ถ้าสมมุติพี่หญิงเนี่ยในอนาคตออกมาเป็นเป็นกระเป๋ารูปทรงเพนกวินตัวเนี้ยถ้าเราต้องการความคุ้มครองแบบสิ่งที่สายตามองเห็นต้องเป็นสิทธิบัตรออกแบบผลิตภัณฑ์
แต่ก็อะไรก็แล้วแต่ตอนนี้เงินรางวัลคือ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทแล้วนะฮะ
ค่ะ
ข้อต่อไปคือข้อที่เก้าแล้วนะ
หนักใจที่หนูคนเดียวเลยเหรอ
และนี่คือคำถามข้อที่เก้าครับข้อใดถือว่าเป็นการละเมิดของความลับทางการค้า หนึ่ง คู่แข่งแฝงตัวเข้ามาเพื่อขโมยสูตรจากตู้เซฟของเพนนีป๊อปคอร์น สอง พนักงานแกะสูตรป๊อปคอร์นด้วยตัวเองแล้วไปเปิดแบรนด์ใหม่ สาม แบรนด์คู่แข่งทำเลียนแบบทุกรสชาติที่เพนนีขาย สี่รปภแอบถ่ายคลิปกระบวนการผลิตในโรงงานไปทำตาม
อืม
ซึ่งคู่แข่งแฝงตัวเข้ามาเพื่อขโมยสูตรจากตู้เซฟของเพนนีป๊อปคอร์น ขโมยเลยเหรอแกะสูตรป๊อปคอร์นด้วยตัวเองแล้วเปิดแบรนด์ใหม่แบรนด์คู่แข่งทำเลียนแบบทุกรสทำเลียนแบบทุกรสแบรนด์อื่นก็สามารถทำได้
ใช่พี่ว่าข้อสามตัดออกไหมเออ
ใช่ ข้อสามตัดออกได้เลยเพราะว่าแบรนด์อื่นก็ทำได้แต่สูตรมันแล้วแต่ของใครของมัน
อืม
ข้อสี่รปภแอบถ่ายคลิปกระบวนการผลิตโรงงานไปทำตามกระบวนการผลิตมันไม่ใช่สูตรมันไม่ได้รู้ว่ากระบวนการผลิตมันมีใส่อะไรยังไงบ้าง
อืม
สูตรลับก็คือสูตรลับงั้นข้อสามข้อสี่คือตัดออก
อืม
เออ
พี่ว่าข้อหนึ่งมันผิดแบบมันผิดฐานขโมยปะ
เออมันผิดไปเลยเนาะ
แต่ข้อสองมันอาจจะแบบ
แกะสูตรอ่ะ
เออ
มันคือการเลียนแบบไปเลยแบบว่าแบบเป๊ะๆอ่ะ
อืม ใช่
เออในความคิดหนูหนูก็เป็นอย่างนี้เพราะว่าขโมยมันน่าจะมีคำพูดอะไรอีกอย่างหนึ่งที่แบบว่าขโมยทรัพย์สินทางปัญญาอะไรอย่างนี้
ตอบว่า
พนักงานแกะสูตรป๊อปคอร์น แล้วเปิดแบรนด์ใหม่ของตัวเอง
มั่นใจนะฮะมั่นใจกี่เปอร์เซ็นต์ ตอบแล้วนะตอบแล้วนะข้อสองพนักงานแกะสูตรป๊อปคอร์นด้วยตัวเองแล้วไปเปิดแบรนด์ใหม่เป็นคำตอบที่ ที่ ผิดครับ ครับ ครับ ถามพี่พอชดีกว่าฮะเรื่องราวมันเป็นยังไงฮะพี่พอช
โอ้เสียดายมากเลยจริงๆข้อสามข้อสี่ตัดออกแบรนด์คู่แข่งทำเลียนแบบเมื่อกี้เข้าใจถูกแล้วทุกคนทำได้
ฮะ
เข้าใจก่อนความลับทางการค้าคืออะไรที่มันเป็นความลับแล้วมันมีมูลค่าทางการพาณิชย์คือหรือการค้าสมมติผมเป็นหุ้นส่วนกับพี่หญิงผมเราเขียนเอาไว้ด้วยกันเก็บไว้ในเก๊ะเนี่ยยังไม่ถือเป็นความลับการค้าเพราะว่าการเก็บมันไม่ proper management พี่หญิงบอกมีเก็บในตู้เซฟนะไม่มีใครรู้นอกจากพี่หญิงคนเดียวเนี่ยแล้วมีคนไปเพื่อที่จะไปขโมยออกมาเนี่ย อันเนี้ยละเมิดความลับทางการค้า
อ๋องั้นหนูถามหน่อยค่ะแล้วแล้วอย่างถ้าพนักงานแกะสูตรป๊อปคอร์นแล้วจะไปเปิดแบรนด์ใหม่อันนี้ผิดไหมคะ
ไม่ผิด ก็ทำได้สมมติเราอยู่ในร้านข้าวมันไก่แล้วเราบอกว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างเงี้ยเขาทำประมาณเนี้ยแล้วเราเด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 าดูออกไปทำอีกร้านหนึ่งก็ไม่ผิด fair game
อืม
อ๋อ
แต่ชื่อร้านไม่ใช่บอกเป็นชื่อร้านเอาชื่อร้านนั้นมาเปิดด้วยแบบเพื่อจะ mislead คนว่าแบบเจ้าของเดียวกันอย่างนั้นผิด
เชื่อมโยงอืม อืม
ผิดในฐานเครื่องหมายการค้า
อ๋อ
อ่า
และหนูทั้งสองคนของเราสะสมเงินรางวัลไปได้ทั้งหมด หนึ่งหมื่นสองพัน บาท และมอบให้กับธุรกิจเพนนีป๊อปคอร์นในการต่อยอดสินค้าต่อไปค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
คุณหญิงฮะ
ค่ะ
ได้ หนึ่งหมื่นสองพัน วางแผนใช้เงินก้อนนี้ยังไงฮะ
บอกแล้วค่ะตอนแรกว่าเราจะไปจดเพิ่มอีกค่ะเพราะว่าตัวทรัพย์สินทางปัญญาเนี่ยที่คุณพอสบอกว่าเป็นสิ่งที่สำคัญมาก
ฮะ
อย่างเช่นบางประเทศนะคะต่อให้ชื่อเพนนีเนี่ยเราจดได้บางประเทศแต่บางประเทศเราก็จดไม่ได้นะคะเพราะมีคนจดซ้ำหรือเสี่ยงซ้ำไปแล้ว
อืม อ่า
เพราะนั่นก็คือถ้าเรารีบจดก่อนเราก็มีสิทธิ์ก่อนค่ะเพราะเงินก้อนนี้อันดับแรกก็คือต้องเป็นเลยว่าประเทศไหนที่มีโอกาสเป็นลูกค้าของเราแล้วเรายังไม่ได้จดเราต้องรีบจดก่อนเลยค่ะ
แม่แต่ยังไปไม่ถึงข้อสิบเลย
อยากรู้คำถามข้อสิบใช่ไหมฮะ
ใช
ใช่ค่ะ
โอ่เค คำถามข้อสิบระบบ first to file ยื่นก่อนได้รับสิทธิ์ก่อนในการขอสิทธิบัตรข้อใดต่อไปนี้ถูกต้อง หนึ่ง นายตู่คิดค้นสิ่งประดิษฐ์ใหม่ได้เป็นคนแรกของโลกนายตู่ย่อมได้เป็นเจ้าของสิทธิบัตรนั้น
อืม
สอง นางสาวจูนเห็นสิ่งประดิษฐ์ของนายตู่จึงนำร่างแบบไปจดสิทธิบัตรเป็นคนแรกนางสาวจูนได้รับสิทธิบัตรนั้น สาม นายนัตโตะร่วมคิดค้นสิ่งประดิษฐ์กับนายตู่จึงเป็นเจ้าของสิทธิบัตรร่วมกัน สี่ ระหว่างนายตู่และนายนัตโตะมีเพียงคนเดียวที่ได้สิทธิบัตร เครียด เครียดเลย
ไม่
ระบบ first to file
ป๊อปคอร์นห่อเท่าไหร่คะเดี๋ยวหนูซื้อกินเอา คือหนูว่ามันเครียดเกิน
ระบบ first to file
โอ้ข้อนี้โหด
ต่อให้คุณจะคิดมากี่คนก็คือคนใครยื่นก่อนก็ได้ก่อน
เอางี้ข้อนี้ตอบไม่เหมือนกันได้ไหมคะ
เออ
ได้ฮะ
อาจจะตอบอะไร
หนูจะตอบนางสาวจูนเพราะว่าเป็นคนจดสิทธิบัตรคนแรก
หนูตอบข้อสามค่ะ
พี่พอชเป็นคนเฉลยฮะ
ข้อที่ถูกต้องคือข้อที่
ที่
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 ที่สองครับ
อีโจ อีโจ อีโจ
ยังไงฮะ
ทำไมมันเป็นอย่างนั้นล่ะคะพี่พอส
กลับมาดูเรื่องสิทธิบัตรนะสิทธิบัตรคือการคุ้มครองนวัตกรรมคือคุ้มครองผลงานสิ่งประดิษฐ์นะครับมันมีหลักเกณฑ์อยู่สามข้อ
ฮะ
ข้อแรกคือใหม่ในโลกห้ามเปิดเผยมาก่อนใหม่ในโลกข้อที่สองคือมีขั้นการประดิษฐ์ที่เจ๋งกว่าเดิมสูงขึ้นข้อที่สามคือใช้ได้จริงในเชิงอุตสาหกรรมเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้านายตู่ไม่ยื่นจดและนายตู่เปิดเผยแล้วคนอื่นก็มาจดไม่ได้แต่นายตู่ก็ไม่ได้เป็นเจ้าของเพราะมันขาดความใหม่แล้วเปิดเผยไปแล้วให้โลกรู้
อ๋อหมายถึงว่าอันนี้หนูขอเป็นความรู้สมมติหนูคิดอะไรขึ้นมาสักอย่างเป็นคนแรกแต่หนูไม่จดแต่หนูเปิดเผย
เปิดเผย ไม่มีทางมีความคุ้มครองต่อไปละ
โอ้โห
นี่คือเกมที่เขาให้เล่นในโลกธุรกิจในเรื่องของสิทธิบัตร เพราะฉะนั้นข้อที่สองเนี่ย นายจูนเนี่ยอันนี้ลักไก่ก็จริงนะแต่เขามายื่นก่อนนางสาวจูนจะมีสิทธิ์เพราะฉะนั้นข้อสามเนี่ยนายณโตะร่วมคิดค้นกับนายตู่อันนี้เหมือนที่ดินเลยที่ดินจะมีใครเป็นเจ้าของสองคนก็ทำได้ ถ้าเขาจูงมือกันไปจดก็เป็นชื่อสองคนเป็นเจ้าของ อันสุดท้ายเนี่ยนายตู่กับนายณโตะมีเพียงคนเดียวที่รับสิทธิบัตรตอนนี้แล้วแต่เขาดีลกันแล้วมันสามารถเป็นสองคนหรือจะเป็นคนใดคนหนึ่งก็ได้ นะครับ
อยากรู้ความรู้ดีๆต้องดูรายการอะไรคะ
หนูตกถังข้าวสารซีซั่นสองสิฮะคุณอ๋อ นี่นอกจากได้ความรู้แล้วความสนุกสนานจัดเต็มเพราะว่าสองหนูของเราวันนี้มานะคะขอบคุณมากเลยฮะนิสามณีแล้วก็น้ำตาลด้วยขอบคุณครั
ขอบคุณค่ะ
บ
ขอบคุณค่ะ
แน่นอนว่าต้องขอบคุณผู้ประกอบการของเราด้วยนะฮะคุณหญิงขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
และที่สุดเลยกับผู้ที่มาให้ความรู้กับเราในวันนี้จากกรมทรัพย์สินทางปัญญาฮะขอบคุณคุณพรด้วยครับขอบคุณครับและอย่าพลาดรับชมรายการของเราผ่านช่องทางออนไลน์ได้ทาง
ขอบคุณครับคุณนุ้ย
Facebook และ YouTube ของช่อง Woody นะครับวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อนครับสวัสดีครับ